เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะทุกคน อันนี้นะคะ คือไม้ยางดำเป็นไม้ที่ กำลังนิยมกันในขณะนี้ แล้วก็มีว่านด้วยนะคะ เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกหรือว่าจะเป็นไม้ใบด่างนะคะ ก็ล้วนแต่มีประโยชน์แล้วก็มีราคานะคะ เดี๋ยวเราถัดไปนะคะ ก็จะเป็น พันไม้นะคะที่มีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ อันนี้ดอกแก้วนะคะ แต่เขายังไม่ออกดอกเลยอะ เริ่มจะออกดอกแล้วล่ะนะคะ เริ่มมีให้เห็นแล้วนะคะ อ๋อ อันนี้ช้อนเงินช้อนทองค่ะทุกคน ต้นนี้แพงที่สุดเลยในบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เออไม้มงคลเหมือนกันนะคะ เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน นะ หรือว่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ แล้วก็มีไม้ มงคลอีกหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะคะ หัวใจเศรษฐี ส่วนอันนี้ก็ ข้ามไปแล้ว นะคะ ก็จะเป็นจำปีนะคะ จำปีนี้ก็จะมีดอกให้นะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยในยามค่ำคืนนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับดอกจำปีนะคะ ชอบดมอ่ะ หอมมากเลยนะคะ เวลาที่เราเครียดๆเนี่ยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นว่านมหาเสน่ห์นะคะ อ่า เสน่ห์จันแดง ว่านนางคุ้ม นะคะ หรือว่าจะเป็นขุนแผนเรียกทรัพย์ นะคะ เราก็มีนะคะ มีมากมายเลยนะสำหรับไม้มงคลที่บ้านของดาวเองนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเคราฤาษีนะคะ ปลูกง่ายมาก เลี้ยงง่ายมากนะคะ แค่รดน้ำวันละครั้งนะคะ ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะสำหรับใครหลายๆท่าน แล้วก็ ที่นิยมปลูกกันนะคะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะ หรือว่าจะเป็น ดอกเอื้องนะคะ ใครมีบ้างคะ บ้านใครมีบ้างดอกเอื้องนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าคริสติน่านะคะ ต้นคริสติน่าต้องมันมันตัดเขานะคะ ตัดคลิปใบของเขาก็จะแตก ใบขึ้นมาเป็นสีแดงสดใสเลยนะคะ มะพร้าวสองต้นนี้นะคะ จะเป็นมะพร้าวบ้านแพ้วนะคะ มะพร้าวบ้านแพ้วที่ลูกดกมากๆเลย ดกยาน อ่าเขาเรียกว่าก้มเก็บกินนะคะ ก้มเก็บกินสมัยก่อนเราจะปีนมะพร้าวใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหมากผู้หมากเมียนะคะ สีสันสดใสเลยทีเดียว นะคะ อันนี้บ่อบ่อเลี้ยงปลานะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเนาะ เราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ